ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็ พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ ก็เจอกันวันนี้ก็จะมา วิเคราะห์หวยให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้หรือคลิปนี้เนาะลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ หวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำ <coughs> วันที่1เนาะ1ตุลาคม68เนาะวัน ต้นเดือนนะครับก็ พร้อมกับ ผลพร้อมกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยนะครับ งวดวัน จันทร์ที่ผ่านมาเนาะ จันทร์ที่29กันยายนนะครับ ก็ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็มา เด่นเนาะเด่นมาที่มา4นะครับ ส่วน ชุด2ตัวที่ลุงตั่นวางให้ไปก็ กลุ่มที่ใช้หลักแสนหลักหมื่นเนาะเป็น ตัวล่างเนาะ2ตัวล่างก็อาจจะโชคดีไปเนาะลุงตั่นวาง4 5ไว้เนาะก็ปรากฏว่า หลักแสนหลักหมื่นเนี่ยก็คือ5 4นะครับ หลายท่านก็คงโชคดีกันเนาะยังไงก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่1ตุลาคม68เนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูการวิเคราะห์หวยลาวพัฒนานะครับ งวดวันพุธนะครับพุธที่1ตุลาคม68เนาะในการ วิเคราะห์สูตรให้กับ พี่น้องได้รับชมนะครับ ลุงตั่นก็ ยังใช้รูปแบบนะครับ เกี่ยวกับการนำเสนอเนาะโดยการเอา ผลลัพธ์นะครับจากสูตรเหมือนกัน จากสูตร2สูตรเนาะเอามาเทียบชนกันนะครับเพื่อให้เห็นความเหมือนความต่างเนาะแล้วค่อยมาวิเคราะห์ เป็นชุด2ตัว3ตัวเนาะก็คือการเอาผลลัพธ์จากสูตรเหมือนกัน2ตัวกับ กลุ่มเลขกำลังวันนะมา เทียบกันเนาะซึ่งก็ตาม สถิติก็ถือว่า ผลลัพธ์ที่ให้ไปในแต่ละงวดก็เดินดีมาโดยตลอดนะครับ อันดับแรกนะครับลุงตั่นก็จะเอาตัวเลขมาวางในตารางกันก่อนนะครับ ก็มาดู สูตรเหมือนกัน2ตัวก่อนเนาะ ผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้นะครับแถวที่1นะครับ วิเคราะห์ได้5เนาะ แถวที่2นี่ได้4แล้วก็แถวที่3ได้8เนาะ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบ1นะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ5 5แล้วก็6นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น4เนาะต่อมาแถวที่2 4 4แล้วก็5ตัวนี้ก็จะเป็น3แล้วก็แถวที่3เนาะ8 8แล้วก็9นะครับตัวนี้ก็จะเป็น7ก็ประมาณนี้นะครับสลับผลลัพธ์ในตารางงวดนี้เนาะ ทีนี้ก็มาดูฝั่งเลขกำลังวันเนาะก็จะแบ่งเป็น กลุ่มเลขเด่นเนาะก็จะใช้ตารางข้างบนในการวางตัวเลขเนาะ ส่วนรองลงมาก็จะใช้ แถวข้างล่างนี้เนาะในการ วางตัวเลขเนาะ ตัวเด่นที่มาบ่อยที่สุดนะครับเริ่มต้นที่1นะครับ มี1มี9เนาะ แล้วก็2เนาะ ตัวรองเนาะหรือว่ารองลงมาก็จะเป็น3เป็น3เป็น4นะครับ0แล้วก็8เนาะ จากการสังเกตเนาะตัวที่เหมือนกันก็จะมี3เนาะ มี3มี4นะครับมี8มี9เนาะ ก็ ถือว่า ข้างละ2ตัวเนาะ ก็ทีนี้ก็จะมาวางเลขเด่นกันเนาะ โดยพิจารณาจาก ตัวเลขในตารางทั้งสองตารางนี้เนาะซึ่งงวดนี้นะครับลุงตั่นให้เด่นอยู่ที่3 4 8แล้วก็9เนาะ ทีนี้ก็ลองมาจับชุดดูนะครับ จับชุดก็คือชุด2ตัวนะครับก็จะเริ่มจากตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะก็จะมี09เนาะ09 14 28 30 31เนาะ40 44 48 49 แล้วก็56นะครับ อันนี้ก็เป็นชุด2ตัวเนาะ ทีนี้ก็มาดู3ตัวกันบ้างนะครับ 3ตัวก็จะมี2 4 9 3 4 0 7 4 4 8 5 6เนาะ แล้วก็ 930 เนาะ อันนี้ก็เป็นชุด3ตัว2ตัวแล้วก็ กลุ่มเลขเด่นเนาะที่วิเคราะห์ได้จากผลลัพธ์ใน2ตารางนี้นะครับพี่น้อง FC ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับ
จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ในการ วิเคราะห์ ตัวเลขเนาะหรือการนำเสนอเนี่ย ก็ถือว่ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะทั้ง รูปแบบในการนำเสนอหรือว่าการ หาผลลัพธ์นะครับ ก็ยังใช้ ตำแหน่งเดิมหลักการเดิมเนาะ การนำเสนอก็จะใช้การเทียบเนาะผลลัพธ์จากสูตร2สูตรเนาะเอามาเทียบให้เห็นความเหมือนความต่างแล้วก็เอามาวิเคราะห์นะครับเป็นชุด2ตัว3ตัวก็ถือว่าใช้มานานนะครับตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์ในแต่ละงวดก็ เดินดีมาโดยตลอดเนาะท่านที่ จับชุดเพิ่มเติมเนี่ยก็อาจจะโชคดีกันนะครับ ก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ